วันนี้มีอีกหนึ่งเคสครับจากคุณลุงพยอมนะครับซึ่งเมื่อสักครู่เรานั่งพูดคุยกันแล้วก็เป็นเคสที่น่าสนใจมากๆวันนี้คุณลุงพยอมนะครับมากับน้องชายขออนุญาตแนะนำตัวคุณลุงแนะนำตัวให้ผมสักนิดหนึ่ง
อันนี้คือ สายัณห์แนบบุญครับเป็นน้องชายแท้ๆของคุณลุงพยอมนะครับ
ครับ หลายๆท่านนะครับจะได้เห็นได้ฟังเสียงตอนเช้าในห้องประชุมทุกเช้าแล้วก็คุณลุงจะมีอยู่หนึ่งเคสครับที่คุณลุงพูดถึงน้องชาย นะครับหลายๆท่านพูดถึงน้องชายว่ามีอาการแบบนั้นแบบนี้วันนี้นะครับตัวจริงขออนุญาตเรียกคุณลุงนะครับคุณลุงสายัณห์แนบบุญมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วขออนุญาตให้ คุณลุงพยอมนะครับเล่าถึงเหตุการณ์แล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้กับครอบครัว All Merce ของเราได้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่พี่พยอมได้คุยทุกเช้านะครับก็ว่าได้กู้น้องชายขึ้นมาเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจมากเลยนะครับเนื่องจากน้องชายนะครับเป็นโรคเส้นเลือดตีบนะครับไขมันไปหล่อเลี้ยงสมองไม่ทันไปหล่อเลี้ยงหัวใจไม่ทันนะครับนอนติดเตียงมาครับประมาณ13 เดือนนะครับ
โอ้เกือบปีหนึ่ง
นะฮะ เกือบปีนะครับ
ปีกว่าครับ
ครับตอนนี้ก็ได้น้ำมันโอเมก้า3ที่มาดูแลตอนนี้ได้รับโอเมก้า3เวอร์ชั่นใหม่ไปนะครับดีวันดีคืนนะฮะก็เรียนเชิญพี่น้องสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าหรือยังไม่ได้เคยทานเลยนะครับทุกท่านหันมาดูแลสุขภาพนะครับนี่ครับผลออกมาครับจากโอเมก้า3เวอร์ชั่นใหม่ของท่านดร.เนิ่นนะครับที่มาดูแลสุขภาพน้องชายพี่พยอมดีใจมากๆครับนี่ครับตัวเป็นๆเลยนะครับที่อยู่เนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณบริษัทสร้างผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับท่านดร.เนิ่นนะครับผลวิจัยของท่านนะฮะเราต้องติดตามผลวิจัยของท่านผลที่ได้รับนะครับทุกท่านดีมากๆครับต้องขออนุญาตยืนยันนะครับยืนยันนอนยันเลยครับ
วันนี้ผมเชื่อว่าอยากให้พี่ๆทุกท่านครับที่ได้เห็นคลิปนี้อยากให้เห็นหลังกล้องครับบรรยากาศของทีมงานครับบรรยากาศของครอบครัวที่วันนี้ได้อยู่ฟังกันสดๆในห้องนี้ทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้มและผมเชื่อว่าอาจารย์เนิ่นหรือว่ารองศาสตราจารย์ดร.รพีพันธ์แดงตังกีได้ฟังคลิปนี้ท่านคงจะยิ้มไม่หุบเลยวันนี้ครับมีอีกหนึ่งเสียงนะครับเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันแล้วจากคุณลุงสายัณวันนี้บอกว่าทานแล้วดีขึ้นจากคนที่ติดเตียง13 เดือน1 ปีกว่าครับวันนี้มานั่งแล้วแข็งแรงมีทั้งรอยยิ้มวันนี้ผมคุณลุงพยอมคุณลุงสายัณขอเป็นส่วนหนึ่งครับในการส่งต่องานวิจัยของคนไทยให้ถึงมือคนไทยวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ